ยอดมวยคู่ที่สองศึกวันทรงชัย ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ซ้ายมือสามกชรัชตสุภักดิ์ขวามือจอมภพเล็กสสุมารี พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ที่เวทีลุมพินี นี่คือสามกนะครับ ยอดมวยจากอำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์กางเกงสี dark blue ครับจอมภพเล็กสสุมาลี มวยจากศรีสงครามนครพนมครับลูกอีสานด้วยกัน อายุอานามไล่เลี่ยกันนะครับสามกกางเกงสีแดงนี่ ปีนี้ครับยี่สิบ จอมภพเล็กคนนี้ครับยี่สิบเอ็ด สามกอก็ ร่ายรำ ช้าหน่อยนะครับจอมภพเล็กกันเสร็จแล้วไปก่อยแล้วครับ โค้งสักทีนะครับ ตามธรรมเนียมกรรมการพันเอกธีระนาวังวราครับพี่แหยม ยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นครับ ขึ้นมาผู้ชมให้สามกอครับ เป็นต่อห้าสี่คนนี้ครับกางเกงแดงนะครับเป็นต่อห้าสี่
ยกที่หนึ่งของยกที่ห้า
หนึ่งและสองรวมกัน
หนึ่ง
มวยซ้ายเจอมวยซ้ายครับ อ้าวครับวาง หมุนหมุนหักไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้ไถนาไม่ได้นะครับสองเก้าต้องปล่อย ไถนาโดยไม่ออกอาวุธนี่ก็ไม่ให้ครับ ไถไปต้องออกอาวุธไปด้วย สามกอวางซ้ายไม่เข้า ก็ยังสู้กันด้วยกำลังภายในนะครับมีค่าตัวเกินแสนด้วยกันทั้งคู่ สามกอในคนนี้ครับเคยขึ้นถึงแสนแปดนะครับสูงสุด คืนแข้ง วางแข้งครับต้องโต้ทันทีครับไม่ใช่ไถเอาแล้วครับ อ้าฮะ อือหือดูครับ จับวางแข้ง วางแข้งอือหืออย่าเกินสองเก้าครับต้องออกอาวุธดูครับมา แหมมวยคนนี้อาวุธทันกันเลยนะครับ ว่าหนึ่งสองนี่เล่นกันด้วยของหนักของแข็งแล้วก็อาวุธยาวเลยนะครับ วางแข้งไม่เข้า หมดยกที่สอง ดูภาพช้าครับ วางแข้งคืนแข้งมาดวลแข้งกันเลยครับ ผลัดกันจับผลัดกันเตะอื ทันกันครับอาวุธทันกันจริงๆ แหมถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ไถกันแล้วครับตอนนี้ไถไม่ได้ครับจับแล้วต้องเตะต้องออกอาวุธ ดูครับไถก็ได้สองเก้า นี่ทางฝั่งของบุรีรัมย์ก็เทรนกันครับ สามกอนี่ดาราคนโปรดที่ชอบสอนรามกับสุวรรณันท์แม่อย่างนี้ต้องสายโลหิตลูกเดียวเลยครับ ชอบผู้ชายสอนรามผู้หญิงสุวรรณันท์มา ขุนไกรครับ ยกที่สามหมดยกที่สองสามกอครับกางเกงแดงได้เปรียบห้าสี่เหมือนเดิม อาวุธทันกันครับ กางเกงสีน้ำเงินนี่ชอบศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกับ คัทริยาแม็กอินทอชมา สมัยใหม่น่าดูครับชอบคัทริยาคัทริยาครับคุณแหม่มแม่สวยจริงๆพูดแล้วก็อืสวยครับ นี่เป็นยกที่สาม วางขวาแม่ขยับเหมือนจะเตะซ้ายที่ไหนได้ก้าวมาวางแข้งขวา นี่เป็นยกที่สามครับชิงจังหวะออกแข้งกันแล้วครับวางซ้ายโดนไหม เด้งเท้าอ้าวครับไม่ถนัด มวยคู่นี้นี่ชิงจังหวะออกแข้งครับ ไม่ได้ครับต่างคนต่างไม่ได้จังหวะ ปลายเท้าปลายเท้า เตะแบบนี้ เตะไปถามก่อนครับอืม แม้แต่ดูแล้วแข้งซ้ายของสามกอนี่ดูรุนแรงกว่าจอมภพเล็กนะครับโอ้โห พูดปุ๊บเตะปั๊บโชว์เลยครับหมุนหักไม่ได้สอดในอืมไอ้นอกก็ได้ในก็ดีครับกางเกงแดงนี่ จอมภพเล็กเดินเข้าไปหาไม่ถนัดครับเตะไม่ถนัด เตะเบาๆยังไงชอบคน แยบเอาไว้ โอ้โหแข้งซ้ายของเอาแล้วครับคืนมาแล้วทีหนึ่ง ดูแข้งซ้ายของสามกอจะแรงและแน่นกว่า ไม่แรงครับจอมภพเล็ก เอาแล้วครับได้ไหมคืนดันอือหือไปเป็นชุดครับดูครับ จังหวะออกแข้งดูดีกว่าครับกางเกงแดง เตะไม่เข้าครับยกเข่าบัง ยกบังอีกแล้วครับแม่ ขยับขยับเข้าไป วางแข้ง วางเบาครับเตะไม่แม่ ภาษามวยบางทีก็บอกว่าเตะสุนัขไม่ร้องอะไรทำนองนั้นครับหมดยกที่สาม อือหืออย่างนี้ครับเตะสะเทือน อือหือเตะทั้งบังๆนะครับสามกอ ดูครับโอ้โหเตะเต็มแข้งจริงๆดูครับ
รอบห้าโมงเย็นจากสองจังหวะ
พักหลังนี่มวยบุรีรัมย์นี่ดังๆเยอะนะครับทางฝั่งของ แสนเชิงนี่แหมเมื่อก่อนนี่ก็ดังมากบุรีรัมย์นะครับสำราญศักดิ์ก็บุรีรัมย์นี่มายุคของหนองกี่เทายุทธครับ ค่ายของ อาจารย์ประโมทหอยมุกกบุรีรัมย์นี่ก็บุรีรัมย์ครับสามกชรัชตสุภัก หมดยกที่สามครับสิบสองหนึ่งเลยครับเพราะว่าแม่ดูจังหวะลีลาออกแข้งแล้วเป็นรองเยอะครับกางเกงแดงได้เปรียบถึงสิบสองหนึ่งครับ ดูแล้วชิงจังหวะก็ดีกว่าแล้วก็นอกก็ได้ในก็ดีครับ นอกหมายถึงว่าแข้งครับในก็เข่า นอกได้ในดีแม่แล้วก็จังหวะใช้ได้ด้วยก็ลำบากครับคู่ต่อสู้ไปถึงสิบสองหนึ่งเลยครับ เอาละครับจอมภพเล็กต้องออกอาวุธแล้วครับช้าไม่ได้แล้วครับแม่ยกสามไปเสียเขาเยอะ สอดใน เหน็บเข่าก็เบาเหน็บเข่าเอาแล้วครับสามกอซอยเหมือนกันซอยเหมือนกัน สามกอดูซอยได้สูงกว่านะครับหักอ่าลูกนี้พี่แย้มบอกว่าล้มแล้วอย่าซ้ำ เหน็บ สอดในครับสอดใน เอาละครับตอนนี้ดวลเข่ากันแล้วครับ หนึ่งสองสามนั่นดวลกันด้วยแข้งคราวนี้เข่า ล็อก แทงเอาครับต่างคนต่างแทง ดูจอมภพเล็กนี่อาวุธดูแบบ ซอยก็จริงแต่ว่ามันเบาไม่แหลมครับ เอาครับ จับขึ้นใต้ครับเอาคุณสกลครับ ลูกพี่ของ จอมภพเล็กก็ เชียร์กันเอาครับซอยเข่า พยายามจะซอยเข่าครับ แม่แต่ว่า ตีก็ได้เสียงเฮเสียงเชียร์ตามภาษามวยล็อกโอ้โห แข้งซ้ายลูกนี้หยุดเลยครับหยุดเลยครับ ซอยเข่า แทงแล้วครับดันแล้วแทง ดูแล้วไม่แรง วางแข้งดูครับดูครับอืมอืมอืม ยกนี้เป็นยกที่ทั้งคู่ออกแรงกันเยอะเลยนะครับออกอาวุธไม่หยุด สามกออาจจะได้ไม่ชัดเจนเหมือนยกสามแต่ว่าดูก็ไม่เป็นรองครับเอาแล้วขย่มตัวเหมือนกันจอมภพเล็กสอสุมาลี ซอย แทง สามกอก็ยังมีแรงดีอยู่นะครับซอยไปเรื่อยครับอ้าวแล้วครับซอยอือหือโชว์ลูกซอยแล้วครับว่ากำลังผมยังเหลือเฟือ ปลายยกแล้วครับ วางแข้งไม่ถึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเป็นชุด โอ้โหพลิกแล้วแทง แหมดูแรงปลายของกางเกงแดงดูจะดีกว่านะครับ ซอยครับหมดยกที่สี่
ยกที่สี่ End of round.
ดูภาพช้าครับ ยกนี้ดูกางเกงสีดักบลูหรือว่าน้ำเงินพยายามจะฮึดเหมือนกันนะครับ หักลูกนี้ว่ามีตามน้ำเล็กน้อยพี่แหยมดุเลยครับทำตาดุ แหมพอเจอสาวในตาอีกอย่างนึงครับพี่แหยมเนี่ย ผลักออกไปครับผลักผลักหาจังหวะวางแข้งแกวางได้แรงครับ ถ้าพูดถึงแข้งพูดถึงเตะทีต่อทีเราเป็นรองกางเกงแดงนะครับ หมดยกที่สี่ครับไปไกลถึงเจ็ดสิบหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าดูยกสี่นะครับ จอมภพเล็กแม้ว่าจะฮึดแต่ก็ไม่ได้เหนือกว่าแต่ว่าหนึ่ง สอง สามเป็นรองอยู่แล้วแรงปลายนะครับแรงปลายของจอมภพเล็กนั้นดูว่าจะเป็นรองด้วยราคาขึ้นยกที่ห้าจึงไปถึงเจ็ดสิบหนึ่งเลยครับ การตั้งราคาในสนามมวยนี่เขาต้องนอกจากดูอาวุธ ที่ออกมาแล้วนะครับจะต้องดูแรงปลายด้วยครับว่า แรงปลายเป็นอย่างไรบ้างถ้าว่าเป็นต่อ อยู่พอสมควรนะครับเมื่อหมดยกสี่แล้วแรงปลายยังดีอยู่นี่ขึ้นยกห้าราคาจะไปไกลเหมือนกับกางเกงแดงตรงนี้ครับ ดูแล้วนี่ เหนือกว่าด้วยนะครับแล้วก็แรงปลายจะเยอะกว่าด้วยก็เลยไปเจ็ดสิบหนึ่งเลยครับตอนนี้ เอาครับต้องต่อยแล้วครับจอมภพเล็กอย่างอื่นลำบากแล้วจะต่อยได้ไหมแหมแกไม่ใช่มวยหมัดอาชีพครับต่อยก็เป็นเคาะเคาะสะกิดสะกิดไปครับดูครับ ไม่ใช่มวยหมัดอาชีพนี่ไปต่อยก็จะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยหมัดก็คงจะลำบากครับ คว้าแล้วครับ สามก่อคว้าแล้วเน็บ คงจะหมดนะครับ มวยนี่บางทีโหมต่อยไม่ได้กี่ทีครับหมดแล้ว โอ้ยดักศอก วางแข้ง เหนื่อยยกสี่ยกเดียวครับสามก่อหลังจากนั้นก็ค่อนข้างจะสบาย ฝรั่งก็มาดูครับมาเมืองไทยต้องดูมวยไทยหมดยกสุดท้ายเรียบร้อยครับกางเกงแดงแบเบอร์
End of final round.
ดูภาพช้าครับ ยกสุดท้ายนี่จอมภพเล็กนี่แหมฟันศอกก่อนครับแหมเตี้ยเหมือนกันครับหลังจากนั้นก็จะต่อยแล้วครับ แต่อย่างว่าครับไม่ใช่มวยหมัดอาชีพ พยายามจะต่อยแต่ว่าแม่ดูครับกลายเป็นเคาะไป ที่แย้มรับใบคะแนนด้านสุดท้ายก็เรียบร้อยครับ สามกชรัชตสุภักดิ์เป็น